วันนี้ผมจะพามาดู อัปเดต ลำไยคริสตัล ที่ผมตอน กลางลำต้นเลยเอาเรือนยอดประธานออกเลย เป็นการ เพิ่ม กิ่ง ทรงพุ่ม ให้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลย แล้วเราก็ได้ เพิ่มอีกหนึ่งต้นคือต้นที่เราตอนออก สามารถ ตัดเอาไปชำ ให้รากออกเยอะ แล้วก็ย้ายลงแปลงปลูกได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ย้ายลงแปลงปลูกแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวชุดนี้นี่ตอน ลำต้นออกไปทั้งนั้นนะครับเนี่ย สังเกตดูทรงพุ่มสวยมาก ตอนเขามีต้นเดียว โดโดเลย ตัดทิ้งก็เสียดายตัดทิ้งก็เพิ่มเรือนยอดก็เลยลงตอน แล้วก็ได้ผลครับไม่ผิดหวัง นี่จะเห็น ลำต้น นี่นะที่ตัด เอาออกไปเอาไปชำ เสร็จแล้วก็ย้ายไปลงแปลงปลูกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู3 ปี ต้นแม่เขาเนี่ย ยังไม่ครบ3 ปีดีนะครับ เพราะว่า ช่วงปลูก30 กันยา62ก็ไก่ครบ3 ปีแล้วไปดูไอ้ต้น นี้ก็ ตอนออกไปเรือนยอด ออกไป ตอเก่ายังอยู่เลยเนี่ย แล้วก็สั่งตอใหม่ขึ้นมาทดแทน เพิ่ม เรือนยอดขึ้นมาอีก เราไปดูไอ้เรือนยอด เราตอนเราไปลงดินกันดีกว่า โตใหญ่เท่าไรแล้ว นี่ครับ ตัวนี้คือเรือนยอดที่ ตอน ออกมาแล้วก็ เอามาชำ ถึงได้เอามาลงดิน ก็โตใช้ได้ จะเห็น ยอดเก่าเขาเนี่ย แล้วเขาก็สร้างเรือนยอดใหม่ นี่ก็อีกหนึ่งต้นครับ ชุดนี้ ตอน 17 วันที่ 17 พฤษภาคม แล้วก็ตัดมาชำ 26 มิถุนา ก่อนจะย้ายมาลงแปลงปลูก 29 กันยา 63 ประมาณ 4 เดือน ลงแปลงปลูก นี่คือเรือนยอดเขานะครับที่ตอนออกมา ใช้ได้ 2 ปีครับประมาณ2 ปี ลงดิน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองดู ตัดทิ้งก็เสียดายก็ลองตอนดู อันนี้ก็ผมก็ลอง ทำการทาบ ต้นสาย ทาบกิ่ง ลำไยคริสตัล เดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับ